โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ได้มาฮอดนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดีกว่าหาจะเลิกเฮียนเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าพอแล้วเอานักเรียนมาเกี่ยวข้าวช่วยจักคน ตอนนี้ก็แบบนุ่งเสื้อนักเรียนอยู่เลยนี่ <laughs> แล้วหญ้าที่เฮาจะบุกแบบ ขายหมดเลยจ้า หาแต่เลิกเรียนแล้วก็มานาแบบยังบ่ได้เปลี่ยนชุดอะไรเลย บรรยากาศ <laughs> วิ หมากสีดาสุก เห็นไหมทุกคน ไป ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงแบบน้องๆ หรือว่าสิมีอ้ายบ่ มีรุ่นอ้ายบ่ เพราะว่าพ่อแล้วว่ามี ม.3 ม.4 เนาะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าอายุเขาเจ้าสิหลายกว่าน้องดรีมก็บ่ฮู้ โอ้ my god ไปทางใดล่ะบัดนี้ <laughs> เข้านี่ได้บ่เนาะ น่าจะได้ เพราะว่าตอนนั้นก็เคยเข้าทางนี้ ว้าว มาฮอดปุ๊บแดดออกเลย ตอนนี้ก็แบบบุกป่า <laughs> หญ้าพอแล้วยังบ่ได้ตัดเทื่อ เพราะว่าเวียกพ่อหลายเนาะ เลยแบบยังบ่ได้ตัดเทื่อ จ๊ะเอ๋ป๊อปปี้ เสียงเจ้าก็แบบสนุกสนานร่าเริง เอ๋ แม่เด้ แม่เด้ป๊อปปี้ ไปกัน นี่ข้าวพ่อแล้วเป็นเกี่ยวแล้ว สวย นี่คนมาช่วยเยอะมาก <laughs> บ่ถ่าย <laughs> อ๋อ บ่ถ่าย โอเคเลย <laughs> พุ้น แม่เวิร์นอยู่พุ้น หญ้าโคตรหลายเลย วันนั้นบอกลูกมา บ่ต้องเปลี่ยนเครื่องก็ได้พุ้นน่ะ <laughs> แม่เวิร์นบอกข้าวแถวนี้ไว้ให้น้องดรีมเกี่ยว <laughs> เกิน เอาแม่ แถวนี้มันคือลมหมด ได้ดิ อ๋อ จะเอ๋พ่อ <laughs> จั่งใด เกี่ยวง่ายว่ะ
มาแล้ว มาเกี่ยวข้าวซ่อยกันแม่
อีหยัง แม่บอกว่าห้ามเปลี่ยนเครื่อง <laughs> มาโลด
เกี่ยวข้าวซ่อยกันเด้อ สบายดีเด้อ มาได้เกี่ยวข้าวซ่อยกันเด้อ
<laughs>
ຕື່ນເບິດ.
ຕື່ນເບິດ ມາແບບບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໂຕຄ່ະ.
ຫຼາຍຄົນເດ້ 20 ປາຍຄົນ.
20 ປາຍຄົນ.
ນັບເບິ່ງດູຈັກຄົນ ປາຍຈັກຄົນ.
ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 12 14 16 18 20 22.
22 ຄົນ. ເຂົາປັດໜ້າກັນ ເບິ່ງໄດ້ຊິໄປຖ່າຍເອົາແຕ່ຜູ້ບ່າວຫັ້ນເດ້.
<laughs> ຖ່າຍເອົາໝົດທຸກຄົນ. ມາທຸກຄົນມາເບິ່ງພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວແບບກ່ຽວເຂົ້າແບບໄວ. ພໍ່ກະເອົາທີ່ຈັກເປົາຢູ່ພໍ່?
ອູ້ ຈັກແຫຼະ ເຂົ້າຊ່ຳນີ້ ເຂົ້າບໍ່ເປັນໝາກປີນີ້ນະ.
ບໍ່ເປັນໝາກ.
ເຂົ້າຫວ່ານເດ້ ມັນບ່ອນທີ່ໃດມັນກໍໝາກນ້ອຍ.
<laughs> ອັນນີ້ກໍໝາກ.
ໝາກຢູ່ ມັນໝາກບໍ່ໃຫຍ່.
ບັນຍາກາດຕາມທົ່ງນາ ຕອນ 3-4 ໂມງ.
ລູກຫຼານນັກຮຽນເພິ່ນມາກ່ຽວເຂົ້າຊ່ອຍມື້ນີ້ນະ.
ອັນທີ່ຈິງລູກເລີກເຄີຍດົນ ແຕ່ເພິ່ນອັດຕູແລ້ວບໍ່ໄດ້ອອກມາ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຮຽນ ແມ່ນເພິ່ນອັດຕູ.
ປານກ້າເລີຍອັນນີ້ນະ.
ເບິ່ງແບບ
ເບິ່ງລູກຫົວເຂົ້າ ໄດ້ຊິກິນຢູ່ວະນີ້ນະ. ເຂົ້າໄປກິນແຫ້ງແພງ ນີ້ນະ ນັ້ນແຫຼະ.
<laughs>
ຕອນຫວ່ານຫັ້ນຫວ່ານທີ່ໄວ້ ເພື່ອວ່າມັນບໍ່ອອກ ບາດມັນອອກມາແລ້ວໂທ້
ອອກບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍດອກ.
ເອົາ ບີ ບີໄວ້ ບີ
ຊິລົກຖິ້ມກໍບໍ່ເປັນຕາລົກບາດນີ້ ເສຍດາຍບາດນີ້ ຈຳເປັນໄດ້ເອົາເບິດນີ້.
ລົກອອກໄປອັນໃສ່ກ້າເຖາະ. ເອີຍ ນາທາງເທິງນາພຸ້ນພໍ່ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫວາ? ຕອນນັ້ນພໍ່ເຮັດນາເພິ່ນຫັ້ນນະ.
ຜູ້ໃດ?
ນາເທິງພຸ້ນຫັ້ນນະ. ເທິງໆ ຕອນບໍ່ເຮັດເຫລອ?
ປາມັນເປັນນາເຮືອຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ອໍ ດຽວດິມຈະພາເລາະໄປເບິ່ງເຂົ້າ. ໂອ້ໂຫ ແດດ. ບໍ່ຢາກເລາະຫຼາຍ ຢາກຂວກຊິຕິດສິ້ນ <laughs> ຊິເກັບອອກຍາກ.
ເອົາ ກ່ຽວບໍ່ນີ້ນະ ຊິຈັບກ້ອງໃຫ້.
ໃຫ້ລູກນຸ່ງຊຸດນີ້ໄດ້ກ່ຽວ.
ຊຸດນີ້ແຫຼະກ່ຽວນະ.
ໂອ້ ໃຫ້ນຸ່ງຊຸດນີ້ໄດ້ກ່ຽວ.
ເລີຍ ກ່ຽວເລີຍ.
ກ່ຽວກໍເປັນ ກ່ຽວບໍ່ເປັນ.
ໄມ່ກ່ຽວບາດມືເດີ.
ບໍ່ບາດດອກ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາຢາອັນມາເດ້.
ບໍ່ບາດດອກ ເຄີຍກ່ຽວຫຼາຍເທື່ອຢູ່. ອ້າວ ພໍ່ມັນຄືບໍ່ມີຫ່ວງ.
ມີ ມັນຫ່ວງນ້ອຍໆຫັ້ນເດ້.
ອ້າວ just you.
ເອົາມາອັນໜຶ່ງເດ້ ລິ້ວໆໜ້ອຍໜຶ່ງເດ້ ເອົາມາຊື້ມືຫຼາຍ.
ລິ້ວຢູ່.
เจอสองก๊ก เขาเปรียบเขาโพดพี่ถึงก็ได้
ไปนี่วางไว้นี่
นี่แหละ
โอ้คักเนาะวางก้านี่ก็ได้วางเข้านี่ก็ได้
อ้าวบ่เป็นสมบ่วางไว้น่ะ
ไปเกี่ยวไป เป็นตามลูกเป็นนั่นแหละ
อ้าวก็ลูกเป็นแบบนี้
อันนี้เอามาพี่
ฮะ
มาแจกขนาด
เสียขนาดคุณวะ
นี่เกี่ยวของ
นี่
บ่วางมาพุ่นแหละ
นี่
ไปเกี่ยวกันเขาสูงเลย ไปแอว
บ่ดีเจอที่สุดขนาด
มาเลย แต่ไม่ค่อยเจอกัน
เจ้าเป็นคนพุ่นละลูกหันฮอด
บรรยากาศการเกี่ยวข้าวแรงมื้อนี้ ข้าวนาตอนแรง
มันข้าวแรงและข้าวนา
4 โมงยัง พุ่น กลุ่มหนึงอยู่พุ่นกลุ่มนั้นน่ะ ขอเสียงนี่ดูเมื่อยอะไรวะ <laughs> เสียงกับบ่มีแล้วบ่
เอาบี้วางดีนะ
เกี่ยวก็มาเลย
เป็นแบบหวีเนาะเป่าฝนตกห่างเขาอีกโห
ไอ้ได้ตำมึงหุ่งท่าแล้วบ่หั่น
จากแล้ว ถูบอก
เมื่อฮอดละคายเครื่องแล้วเนาะ
อย่าฟ้าเอามาพุ่งใส่ตับเครื่องไว้ก่อน
ตั้งข้าวปุ้นเด้เนาะข้าวปุ้นมาใส่เนาะ ตั้งข้าวปุ้นนำแล้วก็ตำบักหุ่งนำ
อย่านั่งเลยลุกไหม
อำมาลา ห้องเพลงแน่
นักร้องเสียงดี
โอ้เพลงมันก็หลายเพลงอำมาลาได้นะ
เอาอาจารย์เองไล่
เข้านี่บ่หลาย หน้านี่
เดี๋ยว
ดีบ่มีหยังมันผมปะ
อยู่กระเป๋า
มันตายเป่าอยู่ใส่
อยู่รถนอก
โอ้อยู่ไกลเนาะ
ไกล ยังไม่ได้ถุงเสื้อไม่ได้ใส่ เออมีอยู่ก็เด็
ตอกไปมืดเลย
ถุงเสื้อก็มีกระเป๋าก็มีอ่ะ คือว่าสิบ่มีบนถุงเสื้อมีเสือ
จะได้ไม่ชอบเจ๊ดีกว่า
โอ้ มาลุ้นนำกันว่าสิได้ส่ำใด 20 กว่าคนได้มื้อนี้
เฮ้ย มีใผเคยใส่ชุดนักฮຽນมาเกี่ยวข้าวส่ำนั้นเลย
6 8 10 12 14 16 18 20 แม่นแท้
สร้างตำนานใหม่ติ นุ่งเสื้อนักฮຽນมาเกี่ยวข้าว
บ่ใส่หมวกอีกเนาะ
แม่น ดีแล้วบ่ใส่หมวกเยาวชนเนาะ
เยาวชนเพิ่นบ่ให้เป็นละติ
โอ้ย เขาสาวหนุ่มแล้วจ้า
แต่พ่อนี่ออกละสาวหนุ่ม <laughs> สิสาวเฒ่าแล้วบัดนี้
อาวุโส
อาวุโสละ
เย็ด
ซอยสองก๊ก
มีแต่ผู้เกี่ยวข้าวเก่งๆ มื้อนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าไฮ่แล้วได้แล้วมื้อนี้เนาะ ห้าไฮ่นี่ก็ได้ละไร่ปลายเนาะ อำมาลาบวกแดงเนาะ <laughs> เอาดีม
สุดแล้วเด้ เอาคืน เอาคืนไปเลย แจ๋ จืด ตอนนี้ก็สิสุดละ
<laughs>
พอแล้ว เริ่มละ น้องดีมจนเมื่อย <laughs> แม่นไผเคย เอาสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ นุ่งชุดนักฮຽນมาเกี่ยวข้าว เอ้ย สุดยอด ว่าพ่อแถวนั้นคือถี่แท้
มันบ่มีข้าวเลยแถวนี้นะ นาปีนี้นะ
ลุบทึน
บ่ได้นา อันนี้แฮงงานมาเกี่ยวซ่อยนะ แม่นปะบ่นี่แหละ บ่เกี่ยวแล้วปีนี้
ซื้อข้าวเอาติ
เอาจักรมาตัดเอา
หือ แล้วก็แบบเวลาอันมาปั้นข้าวสะโยนใส่เลย <laughs> หุบโยนเลยตัว
ตอนอยู่เฟซอันนี้เอาจักรตัดเอา
เนาะ เก็บยากอะติ มัดหยังอะ ป้าแล้วสองไอ้น้องกันมาละ <laughs> น้าเป็นไผเคยนุ่งสูทตังเหียนมาเกี่ยวเข้า
เอาไอ้นี่กินหัววะ กินหัวเจ้าท้อง
ตำล้อมักหุ่งอะนะ ตำเครื่องไว้กับแม่ เลย ดิ ว่า เขาเมื่อบ่ดิ บ่ เมื่อบ่ นี่แล้วแม่เบิร์นกับเฮ็ดญี่ปุ่นตอนนี้ก็ได้ประมาณ2 4 5ไร่5 6ไร่เลยเนาะแม่นว่าเขาเอิ้นมาไร่บ่ฮือบ่ ท่งเนาะห้าท่งแม่นบ่ล่ะ <laughs> อันนี้แบบเขาเอิ้นเป็นท่งหนึ่งท่งสองเหรอ เออประมาณนั้นเด้อ
ฮะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าท่งหรือว่าไห้วะ
ท่งนา
เพิ่นเอิ้นว่าท่งหนึ่งวะ
สำนั้นก็บ่ฮู้เอ้ยเนาะดีเนาะ
ท่งหรือว่าไห้วะ
คนหน้าคนเป็นไข้ เฮ็ดยังเนี่ย
กันยังบ่เป็นน้องนี่
อุ้ยตั๊กแตนใต้เสื้อ เสื้อไอ้ดีน่ะมึงนี่ <laughs> ทางหลังพี่แล้ว นี่จะจับนี่อ่ะจับจับจับ นี่พาดิเมื่อบ่ อ่ะจับ เมื่อบ่เป็นไข้นะ สู้ๆได้จ้า
ฮะ ดีเจ็บหัว
ไปอย่าเมื่อนี่แม่เบิร์นตำ
เอาพวกไว้ที่กันแท้
ตำข้าวปุ้นกับ ตำข้าวปุ้นใส่มะฮุง
เอิ้นหมู่มากินไหม
เขาเจ้าแบบเกี่ยวเขาแล้วแม่เบิร์นก็เลี้ยงตำข้าวปุ้น เฮ็ดยาวๆซื้อ เสร็จเรียบร้อย บ่หมดไว้มือ พ่อเอาไว้พุ้นจานหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นน่ะ <laughs> ไอ้ดีเพิ่นไข่ พุ้นจุ่มพุ้น
ปอนให้ฮู้ให้พอ ลงเฟซแดหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคฝนงามกูมู <laughs> เพราะว่าคนอื่นลีกองเบิด
หาทายแม่ หาเจ้าหัวได้
สัมภาษณ์แดแซ่บอ เผ็ดว่ะ นี่คนบางคนกับโบกล้าเข้ามาเพราะว่ากระจกอายผู้สาวกระจกก็เลยไปนั่งกินอยู่พูน นี่ทุกคน บางคนก็จะเกี้ยวคู่ นี่
มันจะม่วงมันจะอันเดอ
อันนี้ก็มีแต่สาวๆสวยๆ ນີ້ທຸກຄົນ อันนี้ก็มีแต่ผู้สาวงາມ
ๆ โยมคำล่าเลย
ອຸ້ຍ ເອື້ອຍຄືງາມແທ້.
ອ້າວ ພີ່
ນີ້
ບອກລະ
ດຽວນະ.